อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เฮทั่วประเทศค่ะ นบข.แจ้งข่าวดีนะคะจะมีการนำโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่พร้อมกับเงินช่วยเหลือชาวนาค่าเก็บเกี่ยวหรือว่าเงินพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เข้าที่ประชุมนบข.ค่ะในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้และที่สำคัญค่ะหากมีการผ่านโครงการส่งต่อครม.เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศแน่นอนส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนบข.แจ้งข่าวดีออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เฮทั่วประเทศแล้วก็ลุ้นข่าวดีไปพร้อมๆกันค่ะซึ่งล่าสุดนบข.ออกมาแจ้งข่าวดีว่าจะมีการนัดประชุมนะคะในส่วนของนบข.วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้พร้อมกับไฟเขียวโครงการประกันรายได้ปีสี่พ่วงกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยค่ะล่าสุดนายสุเทพคงมากกรรมการนบข.นะคะออกมาแจ้งข่าวดีว่านบข.จะมีการนัดประชุมในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้พร้อมกับไฟเขียวโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่พ่วงเงินช่วยเหลือชาวนารับสูงสุดค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือว่ารับสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนส่วนพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ได้เฮค่ะหลังจากที่รอคอยติดตามมาอย่างต่อเนื่องยืนยันจ่ายเงินแน่นอนค่ะกรมการข้าวส่งเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าด้วยวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยค่ะล่าสุดค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจนายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.นะคะแล้วก็ที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวด้านเกษตรอินทรีย์เผยข้อมูลกับทางฐานเศรษฐกิจนะคะว่าในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีการประชุมนบข.คาดว่ารัฐมนตรีคนที่หนึ่งรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีที่จะนั่งเป็นประธานในการประชุมค่ะหรือในส่วนของมอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีหรือว่าท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรองประธานนั่งเป็นประธานในการประชุมนบข.ในครั้งนี้ด้วยโดยนโยบายขับเคลื่อนเพราะว่าถ้าให้รอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในปลายเดือนกันยายนนี้ก็อาจจะล่าช้าแล้วก็ส่งผลกระทบถึงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว สี่จุดหก ล้านครัวเรือนทั่วประเทศค่ะส่วนเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะคุณผู้ชมจะมีการจ่ายเงินแน่นอนค่ะโดยกรมการข้าวจะนำเข้าครม.ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้คาดว่าวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยให้กรมการข้าวสมทบไปอีก สี่สิบแปด ล้านบาทคือมีวัตถุประสงค์ให้กรมการข้าวรับผิดชอบด้วยนะคะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของการจ่ายเงินอุดหนุนข้าวอินทรีย์ค่ะโดยหลักเกณฑ์ที่ให้การสนับสนุนนะคะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรรับการสนับสนุนเงิน สองพัน บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบห้า ไร่ รายละไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อรายด้วยกรอบวงเงินที่อนุมัติไปแล้วกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาท เพื่อรับเงินอุดหนุนข้าวอินทรีย์ทั้งหมด สาม ระยะคือ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินรอลุ้นในส่วนของนบขนำเข้าครม.นะคะ ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งทางช่องจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่เรานำมาฝาก หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ